และตอนนี้เราก็ถึงเชียงของแล้วนะคะ กำลังจะนั่งรถต่อไปท่าเรือ เดี๋ยวตามมาดูนะคะว่า ท่าเรือที่เชียงของจะเป็นยังไงบ้าง แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่ต้องทำหนังสือข้ามแดนนะคะ เป็นขั้นตอนก่อนที่จะไปถึงท่าเรือนะคะ เขาบอกว่าเชียงของหนาวมาก ตอนนี้นะคะเราแลกเงินเสร็จแล้วนะคะ ได้มา 375,000 กีบ
กำลังจะล่องเรือข้ามไปนะคะ นี่หนังสือข้ามค่ะหนังสือข้ามแดน
เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปที่ท่าเรืออีกนะคะ
ค่ะ
ตามมาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปซื้อตั๋วเรือที่ตรง ข้างล่างค่ะ เดินตามมาได้เลยค่ะ
นี่นะคะตั๋วเรือ
ได้แล้วค่ะตั๋วเรือคนละ40 บาท ใครจะไปเที่ยวก็มาได้นะ ไม่แพง แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งตุกตุกลาวนะคะ ไปหาที่พักที่มันใกล้ๆกับตลาดตอนเช้าที่เราจะไปถ่ายทำวิถีชีวิตของคนลาวกันนะคะ เวลา6:30ได้ค่ะ แล้วก็เรากำลังจะเตรียมตัวเดินไปที่ตลาดเช้านะคะ เป็นตลาดเช้าของเราค่ะ จะมีอาหาร จะมีแบบว่าอาหารแปลกๆ อาหารพื้นเมือง หรือไม่ก็เป็นพวก สัตว์ป่าที่เขาหามาได้ของป่าอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอามาขายกันที่ตลาด เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า ที่ตลาดจะมีอะไรให้เราได้ซื้อกลับไปฝากเพื่อนๆบ้าง ป้าคะนี่เราเรียกว่าอะไรนะคะ
เมี่ยงข้าว
เมี่ยงข้าว
อันนี้มีกล้วยพันธุ์
มีกล้วยพันธุ์ แล้วเราใช้อะไรห่อบ้างคะ
อันตัวนี้ใส่อันตัวนี้ผักถั่วตัวนี้
ค่ะ
ใส่ตัวนี้อันนี้ใส่ตัวนี้
อ๋อไอจะมีถั่วกับตะไคร้แล้วก็
อ่า หอมปลอม
ผักชี
หอมปลอม
ผสมกันค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น
ข้าวซิงไข่
ตะไคร้
เอออันซะอั
ผักชีฝรั่ง
นนี้หอมเป็นนะผักเนี้ย
ผักชีฝรั่งแล้วก็
ถั่วยาว
ถั่วฝักยาวแล้วก็ขนมจีนแล้วก็นี่จะมีกะหล่ำลวกค่ะแล้วก็ผัก
สลัด สลัด
สลัดแล้วก็มี
ผักกาด
ผักกาดแล้วนี่อะไรคะ
อันนี้ผักตาไก่เอ้ย
ผักอะไรคะ
ผักตาไก่
ผักตาไก่
อ่า
อ๋อค่ะ ขายยังไงคะป้า
ฮะ
ขายยังไงคะ
สามอันละ5 บาท
อ๋อสามชิ้น5 บาท ขอบคุณนะคะป้า
ขอบใจขอบใจ
อุ้ย
อร่อยค่ะ อร่อย
ลองถ้าเข้ามานะคะ ลองมาชิมดูได้ค่ะป้าขายตรงนี้ประจำ
สบายดีเจ้า
ค่ะ วันเดี๋ยวเราจะมา แนะนำอาหารลาวกันนะคะ ให้ป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อป้าจันซี่
อ๋อป้าจันสีค่ะให้ป้าจันสีช่วยแนะนำอาหารลาวให้เราฟังนะคะ
เจ้า อันนี้จะเป็นของว่างมันจะเป็นเมี่ยงเนาะเป็นเมี่ยงเป็นเมกล้วยพันธุ์เมกล้วยพันธุ์นี่เพิ่นจะต้มมะเขือ
ค่ะ
ต้มมะเขือแล้วเพิ่นจะมาตำแล้วเพิ่นจะ มาเจียวใส่หอม มันมีหอมบัวหอมเทียมเนาะ
ค่ะ
แล้วเพิ่นจะมาเจียวแล้วเพิ่นก็ตักออกมาแล้วเพิ่นจะเอาผักนี่พัน
ค่ะ
แล้วเพิ่นจะมีมักปีแดแล้วก็ จะมีอันหอมแดมาพันใส่ผัก
อ๋อ
แล้วเมี่ยงนี้เพิ่นจะเอาอันข้าวแห้ง ข้าวแห้งหั่นทอดมันกรอบแล้วมาตำแล้วเพิ่นจะเจียวอัน
อ๋อ
เจียวน้ำตาล
ข้าวก็คือถ้าเป็นฝั่งไทยก็คือเรียกข้าวแตก
ข้าวแตงแม่นแล้วข้าวแตง
อ๋อค่ะ
แล้วเพิ่นจะมาตำแล้วก็จะมาเจียวใส่หอม
ค่ะ
แล้วเพิ่น ยามเครื่องจะพันนี้เพิ่นจะมี สิไค
ตะไคร้
ตะไคร้
ค่ะ
สิไคร้แล้วก็มีหอมแล้วก็มีขิง จะซอยป่นกัน แล้วเพิ่นจะมาพันใส่ผักสลัด แล้วเพิ่นจะมีถั่วดินใส่แด่ถั่วเล็กน้อย
ถั่วลิสง
ถั่ว อันนี้จะเป็นหมกเป็ด
ค่ะหมกเป็ด
ก่อนจะเฮ็ดนี่เราจะฟักเป็ดนี่เป็นตอนเนาะ
ค่ะ
แล้วเราจะมีอัน ข้าวเหนียวเรามาไว้ในหนึ่งเพิ่นฮ้องข้าวเบื่อเนาะ
ค่ะ อ๋อ
เพิ่นจะมาตำใส่พริก ใส่หัวหอมแดง แล้วก็ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่ใบขี้หูดนำ ฮู้บ่
ใบ
ใบบักฮูด
อ๋อค่ะ
อ๋อใบ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
มะกรูด
เจ้า แล้วก็จะมาตำใส่กันเนาะ แล้วเพิ่นก็เอามาซาวใส่ เครื่องเราที่ตำหั้น ตำแล้วแล้วเราก็เอาพริกเอา แป้งนัวเอาหยังลงไปแล้วเราก็จะห่อนึ่ง
อ๋อ ทำถ้าเป็นทางเหนือของไทยนี่คือเหมือนกับห่อนึ่ง
ห่อนึ่ง
แต่ทำวิธีทำ
ไทยเพิ่นจะห่อนึ่ง
ก็คล้ายๆกันใช่ไหมคะ
เจ้า
ต้องขอบคุณป้าคำเพชรนะคะที่มาช่วยแนะนำให้เรา
เจ้าเจ้าเจ้า ขอบใจ
ค่ะ
เจ้า
ค่ะ
ใจบ่เป็นหยัง
ก็ ต้อง ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราต้องกินอาหารเย็นกันต่อค่ะ
เจ้าขอบใจนะ เจ้า
ที่เราไปดูมันจะเป็น เหมือนกับแซนด์วิชอะค่ะแต่เป็นแซนด์วิชลาวเขาจะ กินกันในตอนเช้านะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะเขา ก็แล้วแต่นะคะว่าจะผ่าข้างบนหรือว่าผ่าข้างล่าง แต่ขอเลือกผ่ามา พอเราผ่าแซนด์วิชได้แล้วนะคะ ก็ นำตับบดนะคะนี่คือตับบดค่ะ นำตับบดมาทารองพื้นก่อนนะคะ พอนำตับบดมาวางเสร็จแล้วนะคะเราก็นำผักสลัดค่ะ เขาจะม้วนๆแล้วก็ใส่ยัดใส่เลยนะคะ ต่อไปก็คือใส่หมูยอนะคะ ใส่แล้วแต่ที่เราใส่ประมาณ4-5 4-5 ชิ้นได้ ต่อไปก็เป็นหมูหยองนะคะ โรยหน้าประมาณ ต่อไปก็จะเป็นแตงกวาค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือแครอทนะคะหั่นเป็นเส้นค่ะ พอเราได้ใส่ทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมา ราดซอสค่ะ คือปกตินี่เขาจะราดซอสพริกนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ดให้ตำพริก แล้วก็เอามาคนคนผสมกับ ซอสพริก แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนิดนึงค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะใส่เป็นซอสพริกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้แซนด์วิชลาวค่ะ ที่เราขายที่ตลาดตอนเช้านะคะ เขาขายชิ้นละประมาณ 30 บาท